คันสุดท้ายของวันดีกว่าของคลิปนี้นะครับมาลองเล่น XADV ดูดิดีกว่าว่าเป็นยังไง Big Scooter ให้ดูดิ ชีเกียร์ดีอ่ะ อ๋อเกียร์หนึ่ง
ปรับเป็นโหมดสปอร์ต
อันไหนครับผม
อันนี้โหมดนี่
โหมดนะ
ใช่เราเปิดได้เป็นสปอร์ตจะได้
อย่างนี้เหรอเฮ้ยเดี๋ยว
ใช่ใช่ครับแล้วก็เข้าดี
อ๋ออย่างนี้นะ
ครับก็ลุยได้เลย
ครับ เว้ยเฮ้ยค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงแต่ก็น่าเล่นนะ ขี่ง่ายขี่ควาย เล่นสกูตเตอร์ดีกว่าไหมเนี่ยกู โอ้มันเป็นเกียร์สองอัตโนมัตินะ ดีหน่อยสำหรับเป็น dual clutch transmission นะ คนอื่นมันรีวิวแล้วแหละแต่ผมเป็นครั้งแรกสำหรับช่องนะที่ได้ขี่มาจริงๆนะครับ ใช้แบต GoPro สักคุ้มเลย อ๋อทำไมเขาถึงยุให้มาเล่นโหมดสปอร์ตวะ <laughs> เดี๋ยวมันแปลกๆแฮะทำไมกูต้องนี่กูน่าจะเล่นเลนมากกว่า มือไปชนอะไรไม่รู้มั่วหมด โอ้ย <laughs> โคตรสนุกอ่ะ คุมง่ายคุมง่าย เว้ยมัน shift เกียร์เองให้ด้วยแหมชอบจริงว่ะเกียร์ DCT เพิ่งได้ลองสัมผัสเนี่ยแหละ ผมจะเป็นคันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับที่เหลือผมก็อาจจะไปเล่นนอกรอบนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทดลองขี่ XADV นะครับ อาจจะเป็นคลิปแบบสั้นๆนะครับแบบขี่แบบลวกๆนะครับ <laughs> แต่ก็ขอไปด้วยกันนะถ้าผมขี่ไม่มันหน้า600 WR ไปแล้วนะครับหนึ่งโอเค ส่วนตัวก็ทัวริงก็น่าเล่น โอ้โห เป๊ะเป๊ะเป๊ะ ผมใช้เบรกมือมากเกินไปฮะ ว่าแต่